สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงบักอึใส่เนื้อหมู ใส่ผักอีตู่หอมๆเฮากะสิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมี บักพริกสด กระเทียม บักอึ เนื้อหมู ผงชูรส คะน้อหมู เกลือ ข่า ตะไคร้ หอมแดง ใบบักกูด แล้วก็ใบนางรักเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักอึมาหั่นเตรียมไว้ บักอึที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้ก็สิเป็นบักอึอ่อน แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดหน่วยหนึ่งในการแกงบักอึคันแม่นว่าบักอึมันเป็นบักอึหน่วยอ่อนคือจั่งที่แม่อันดาใช้ก็บ่จำเป็นต้องปอกเปลือกออก แต่คันแม่นว่าเป็นบักอึแก่เฮาก็ปอกเปลือกออกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเปลือกมันแข็งมันก็กินบ่ได้ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้ที่เฮาเตรียมไว้มาทุบ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาหั่นให้มันเป็นชิ้นตามที่เฮาต้องการ ตะไคร้ที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิด3ต้น หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาข่ามาหั่นเตรียมไว้ ข่ามื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดหัวหนึ่งก็สิเป็นข่าตาแดงเนาะจ้า แล้วก็ตามด้วยหอมแดง หอมแดงมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิด5หัว แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิสีกใบบักกูดเตรียมไว้ ใบบักกูดมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณ5-6ใบ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาเด็ดใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ สำหรับใบนางรักเองมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดกำหนึ่งแม่อันดาก็สิซื้อมาในราคา5บาทคือเก่าเนาะจ้า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาเนื้อหมูที่เฮาซื้อมามาหั่นเตรียมไว้ เนื้อหมูที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นหมูเนื้อแดง ในการหั่นนี่คันแม่นว่าเฮามักตอนน้อยหรือว่าตอนใหญ่ส่ำใดเฮาก็หั่นตามที่เฮาต้องการไปเลยเนาะจ้า เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดกับกระเทียมที่เฮาปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครกแล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก ตอนนี้เองวัตถุดิบของเฮาก็เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ ต่อไปเฮาก็สิไปเริ่มแกงกันเลยจ้า แม่อันดาก็สิเอาหม้อใส่น้ำขึ้นข้างไฟต้มถิ่มไว้ท่าให้น้ำเดือดพอแต่ว่าน้ำของเฮาเดือดแล้ว แม่อันดาก็สิเอาบักอึที่เฮาหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป บักอึที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นบักอึอ่อนก็กำลังพอดีแกงเลยเนาะจ้าพอแต่ว่าเฮาใส่บักอึของเฮาเบิดแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ข้าวหน้อหมูลงไป2ก้อน แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ ข่า แล้วก็ใบบักกูด ตามด้วยหอมแดงที่เฮาหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดกับกระเทียมที่เราตำไว้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้น้ำแกงของเราเดือด ตอนนี้เองน้ำแกงของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่เนื้อหมูที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้แกงของเราสุก ตอนนี้เองแกงของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไป 2 ช้อนชา ตามด้วยใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ที่เราเด็ดเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยต้นหอมกับผักชี สำหรับต้นหอมกับผักชีนี่ตอนแรกแม่อันดาว่าสิบ่ใส่เนาะจ้า เพราะว่าแม่อันดาลุกเฮ็ดกับข้าวตั้งแต่ตี 4 ความขี้คร้านออกไปเก็บเนาะจ้าพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิบ่ใส่ บัดเฮ็ดไปเฮ็ดมานี่ก็รู้สึกว่ามันขาดบ่ได้เนาะค่ะ ก็ได้ออกไปเก็บคือเก่า บัดนี้แม่อันดาก็เลยได้มาหั่นใส่คาหม้อจั่งซี้เลยเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเราก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ